ก็โอเคนะครับ ลูกไรมาส่งแล้วครับ ก็ต่อไปผมก็จะ ถ้าที่ฟาร์มนี่นะครับผมจะล้างด้วยด่างทับทิมก่อนนะครับสำหรับในข้างในด้านในฟาร์มนี่นะฮะส่วนปลาจำนวนเนี่ยนะฮะ ผมจะไม่ได้ล้างนะครับ ก็จะมีช้อนอาวุธผมนะครับแล้วก็ถัง แล้วก็ ลงไปเดินลุยเลยครับ <coughs> เดี๋ยว ผมจะสาธิตการให้อาหารนะครับ ในปลาจำนวนนะครับ โชะกระโดดลงมาแล้วครับ โอเคครับ ก็จะเริ่มค่อยๆทยอยให้ นะฮะ บ่อละประมาณ1ช้อนนะครับ ก็คงต้องใช้ความสามารถนะครับในการปีน <laughs> ผมจะสาธิตให้ดูใกล้ๆนะครับเป็น4บ่อนี้นะฮะ โอเคนะครับก็ การให้อาหารปลาจำนวนนะครับมันก็ไม่ยากอะไรมากมายนะครับก็ ตักชึบเข้าไปเลยครับ สาดเข้าไปตู้ม มันก็กินกัน อย่างอร่อยอร่อย <laughs> อันนี้ครับ ก็สาดเข้าไปครับ นี่นะฮะ โชะ มากินกันครับ ก็ประมาณนี้ครับแต่เราก็ต้องเดิน วนไปวนไปวนไปวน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 จนสุดนู่นนะครับ คงเป็นหน้าที่ของผมในเช้าวันนี้นะครับเพราะ ที่ฟาร์มไม่มีใครอยู่เลยครับ <laughs> ลงสวนมะม่วงกันหมดแล้วครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า นี่ก็คงเป็นแนวทาง จะได้ศึกษาไว้นะครับเป็นการเลี้ยงปลาจำนวนนะฮะ อันนี้พันธุ์นีออนนะฮะ วันนี้ก็เป็นปลาที่ ส่วนมากจะส่งต่างประเทศนะครับจะเป็นพวกลังปลาแม่ค้ามาซื้อนะฮะ ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ